สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด พบกับช่องสมาคมชาแนลอีกเช่นเคย วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็จะมาแนะนำ เหรียญ เหรียญแปลก ซึ่ง ช่องสมาคมชาแนลเคยทำคลิปแนะนำมาโดยตลอด วันนี้ก็จะมาแนะนำช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญ พระเศียรตรงด้วย นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามคลิป แนะนำคลิปนี้ เพื่อนๆก็มา รู้จักกับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ ที่มีความแปลก ก็มาชมพร้อมกัน เหรียญชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ของรัชกาลที่สิบ เหรียญนี้ ก็มีความแปลก มีความแปลกตรงที่ว่า เลขสี่หางยาว นะครับ เลขสี่หางยาว ก็ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เหรียญเนื้อเกิน นะครับเนื้อเกินตรงหางเลขสี่ ก็เลยกลายเป็นเลขสี่หางยาว ชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีเยอะนะครับเพื่อนๆก็ พบเจอ ก็สังเกตดู ถามว่ามีราคาไหมยังไม่มีราคานะครับไม่มีความนิยม ไม่มีการซื้อขาย แต่ทำไมช่องสมาคมชาแนล จึงเอามานำเสนอ ก็เป็นปีล่าสุดของรอสิบ นะครับเพื่อนๆได้ชมคลิปเหรียญแปลกมาหลาย ปีพศแล้ว ก็เลยอยากจะนำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไอ้สี่สิบหก ขออภัยมา แนะนำ ให้เพื่อนๆได้รู้จัก นะครับ ก็ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่มีความแปลกอีก ของรัชกาลที่สิบ นะครับ ก็มี เงาของพระบรมรูป ของรัชกาลที่สิบ ทะลุออกมาด้านด้านก้อย นะครับ ทะลุออกมาด้านก้อย ดูแล้วก็สวยงาม นะครับดูเผินๆก็ มองไม่เห็นหรอก นะครับต้อง ใช้แสง สะท้อน ถึงจะมองเห็น ไม่ได้มีเหรียญเดียวนะครับก็มีสองเหรียญ นะครับมีสองเหรียญ ช่องสมาคม ชาแนล พบเจอนำมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ สังเกต ก็นำไป ศึกษากับเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรอสิบ นะครับ กับนี้ก็คือเหรียญเหรียญแปลกของรัชกาลที่สิบ นะครับยังไม่มีราคาซื้อขายยังไม่มีร้านประกาศรับซื้อ นะครับ ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเหรียญนี้ก็ อาจจะมี ขวางอาจจะมีตรง เกี่ยวกับพระเศียรนะครับก็อาจจะมีพระเศียรตรงอาจจะมีพระเศียรขวาง เนื่องจากว่าเหรียญนี้ เป็นพระเศียรเอียงแล้วในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็หมุนไปดู ด้านหลัง นะครับ เกือบขวางนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญนี้ จะมาแนะนำเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีสามารถขายได้ นะครับ แล้วก็จะมาแนะนำช่องที่รับซื้อด้วย ให้เพื่อนๆได้รู้จัก นี่คือเหรียญพระเศียรตรง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรตรงรับไม่อั้นด้วยก็คือช่อง ธนพัฒน์ชาแนล ช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสาม นะครับเพื่อนๆมีเหรียญพระเศียรตรงนะครับแนะนำเลย ช่องนี้สองช่องนี้เขาซื้อจริง นะครับ ช่องสมาคมชาแนลการันตีได้ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญพระเศียรตรง ส่งรูปไปประเมินราคา ช่องธนพัฒน์ชาแนลช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสาม นะครับ ช่องสมาคมชาแนลการันตีได้ว่าเขารับซื้อจริง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ